พุทธมณฑลอีสาน ถิ่นฐานอารยธรรม ผ้าไหมล้ำเลอค่า ตักกศิลานคร จังหวัดมหาสารคามตั้งอยู่บริเวณตอนกลางของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีพื้นที่ 5,291 ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ 3,300,000 ไร่เศษ โดยอยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครราว 475 กิโลเมตร และมีประชากรราว 900,000 คนเศษ สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดมหาสารคาม เป็นหน่วยงานบริหารราชการส่วนภูมิภาค สังกัดกรมประชาสัมพันธ์ สำนักนายกรัฐมนตรี จัดตั้งขึ้นตามพระราชกฤษฎีกาแบ่งส่วนราชการกรมประชาสัมพันธ์ ซึ่งได้แบ่งส่วนราชการส่วนกลางออกเป็น 22 หน่วยงาน และราชการส่วนภูมิภาค เป็นสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัด ครบทั้ง 76 จังหวัด ยกเว้นกรุงเทพมหานคร จัดตั้งขึ้นเมื่อเดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราช 2538 ปัจจุบันมีที่ทำการของสำนักงาน ตั้งอยู่บริเวณชั้น 2 ศาลากลางจังหวัดมหาสารคาม ติดกับสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัด และสำนักงานส่งเสริมสวัสดิการข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาจังหวัดมหาสารคาม โดยมีประชาสัมพันธ์จังหวัดมหาสารคามเป็นผู้บริหารหน่วยงาน วิสัยทัศน์ของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดมหาสารคาม จะเป็นหน่วยงานที่มุ่งสร้างโอกาสในการรับรู้ข้อมูลข่าวสารของประชาชน เพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน พร้อมรองรับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน โดยมีพันธกิจดังนี้ เป็นหน่วยงานหลักในการเสนอแนะ เพื่อการกำหนดนโยบายและแผนกลยุทธ์ ด้านการประชาสัมพันธ์ในระดับจังหวัด เป็นหน่วยงานหลักในการประสานแผน และติดตามผลการปฏิบัติงานประชาสัมพันธ์ในภาพรวม เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล กรมประชาสัมพันธ์ และจังหวัดมหาสารคาม เป็นหน่วยงานหลักในการประสานงานด้านการประชาสัมพันธ์ภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนในพื้นที่ เป็นสื่อกลางในการสร้างเครือข่ายประชาสัมพันธ์กับผู้นำชุมชนทุกระดับ สื่อมวลชน หน่วยงานภาครัฐ และหน่วยงานภาคเอกชน เป็นหน่วยงานหลักในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารของประเทศในกลุ่มอาเซียน เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจแก่ประชาชน สื่อมวลชนท้องถิ่น พร้อมรองรับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ปีพุทธศักราช 2558 และเพื่อให้การทำงานด้านการประชาสัมพันธ์ การประสานความร่วมมือ และการสร้างความสัมพันธ์อันดีกับประเทศในกลุ่มสมาชิกอาเซียน เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดมหาสารคาม จึงได้ดำเนินงานตามยุทธศาสตร์สำคัญดังนี้ ประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างความรักความสามัคคีในระดับพื้นที่ และเทิดทูนสถาบันสำคัญของชาติ พัฒนาการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร นโยบายและการดำเนินงานของจังหวัด กรมประชาสัมพันธ์ให้เกิดภาพลักษณ์ที่ดี ขยายบทบาทด้านการประชาสัมพันธ์แก่หน่วยงานภาครัฐ องค์กรภาคเอกชน ภาคประชาชน และสื่อมวลชน มีการบริหารจัดการองค์กรให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ที่สำคัญ แม้สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดมหาสารคาม จะมีจำนวนบุคลากรและงบประมาณอย่างจำกัด แต่บุคลากรภายในสำนักงาน ต่างก็ได้ร่วมแรงร่วมใจกันทำงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ จนได้รับความไว้วางใจจากจังหวัด ให้จัดกิจกรรมสำคัญ เพื่อประชาสัมพันธ์งานของจังหวัดมาอย่างต่อเนื่อง ในฐานะโฆษกของจังหวัด เช่นงานประเพณีบุญเบิกฟ้าและกาชาดจังหวัดมหาสารคาม โครงการประชาสัมพันธ์ยุทธศาสตร์จังหวัดมหาสารคาม รองรับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน การประชาสัมพันธ์ภารกิจสำคัญในการแก้ไขปัญหาและช่วยเหลือประชาชน ผ่านรายการนานาสาระกับผู้ว่าสารคาม และการจัดแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 29 มหาสารคามเกมส์ ทั้งนี้ การดำเนินงานดังกล่าว ก็เพื่อต้องการสร้างความรู้ กระจายข่าวสาร สร้างประโยชน์สุข และความเข้าใจอันดีระหว่างรัฐไปสู่ประชาชน พร้อมเป็นสื่อกลางในการส่งข่าวสารจากประชาชนสู่รัฐบาล ขณะเดียวกันก็พร้อมที่จะพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อร่วมสร้างสรรค์ประโยชน์สุขให้เกิดแก่ประชาชนและท้องถิ่นในภูมิภาคแห่งนี้ สมกับวิสัยทัศน์ที่ว่า สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดมหาสารคาม จะเป็นหน่วยงานที่มุ่งสร้างโอกาสในการรับรู้ข้อมูลข่าวสารของประชาชน เพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน พร้อมรองรับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน